กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องนี่เนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงก็สิเข้าไปทางบ้านหนองโกมนครไกสอนพรหมวิหารพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ อ่า ทางเอื้อยป่าเพิ่นโทรมาบอกว่าเตียงว่า อ่าเฮือนเราสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องนี่เนาะอ่าโบกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เลยสิแล่นเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันสิงามส่ำใดเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย เฮือนเราเนาะหลังใหญ่ที่สุดที่บ่เตียงเคย เคยแบบว่าเฮ็ดมาเคยช่วยเหลือมาหั่นแหละพี่น้องเนาะที่ได้เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย บ้านหลังนี้ใหญ่ที่สุดแล้วก็งามที่สุดอีกพี่น้องเอ้ยเป็นหลังคาก็เป็นกระเบื้องพร้อมเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่า อ่าสิออกมาเป็นจังใดเนาะเฮือนเรางามบ่หรือจังใดพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะไป โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็ อ่ามาฮอด เฮือนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางในพุ่นแหละ พี่น้องเอ้ยอ๋อ โบกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะ งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีป้า สบายดีสบายดีล่ะ พาพากันเฮ็ดหยังกันน่ะ กินข้าวกับหยังเนาะ ตำบักหุ่ง โอ้ โดยโดยโดยอ่ะกินกิน อ่ะขนมนี่ระบายซื้อขนมมาฝาก
โดยขอบใจเด้อ
หากนมาตรงเฮียนบ่น่ะ
กำลังสิไป
กำลังสิไปแล้วอ๋อ ชุดนักเรียนคือมอมแมมแท้นี่ ฮะ ไปเกลือกกี่ฝุ่นได้ใช้อันนี้ มาละ อืมบ่ายโมงเนี่ยเนาะยังบ่ไปอยู่จักโมงเข้าห้องนั่นล่ะ
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง โอ้โดยโดยเอ้าจะพากิน อ่าสิบ่ทันโรงเรียนเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราไปโรงเรียนอีก อืมโอเค แล้วแหละเฮือนเราเนาะพี่น้องเนาะ ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย โบกแล้วเรียบร้อย อืม โดยสบายดีสบายดี โอ้สร้างพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วเมื่อใดนี่ไอ้สำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อใดก็ อ๋อ วานนี่เก็บรายละเอียดเนาะสุดท้ายเลย โอ้ โดยโดย อ่ะเดี๋ยวพาพี่พาน้องวนเบิ่งน้ำกันก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ อ๋อ เพื่อนเรา โบกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หลังพักใหญ่ ใหญ่โตโมโหลาน <laughs> อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เอ้าฝั่งนี้ผันยัง ท่านได้โบกเนาะพี่น้องเนาะยังเหลือล้านหนึ่ง โอ้เดี๋ยวว่าเราสิจงไว้เฮ็ดเจาะออกมาเฮ็ดขีดตะไคร้บ่รู้จังใดพี่น้องเอ้ย เนาะแต่ว่าฝั่งนี้ โบกบ่เลยที่เหลือโบกบ่เลย ยังเหลือแต่ฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เดี๋ยวไปถามแล้วก่อน อืมงามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เอาอันฝั่งนั้นฝั่งนั้นบ่ได้โบกบ่อ้าย ผาหนึ่งนะ
เฮ็ดเฮ็ดห้องน้ำจังโบกพร้อมกันตัวนะ
อ๋อ
เพื่อน
โดยโดย
ว่าน้อยหนึ่ง
ที่เฮ็ดห้องเฮ็ดห้องน้ำติดกันหั่นเลย อ๋อโอเค รู้เรื่องพี่น้องเนาะ อืม โอ้ พี่พี่น้องเอ้ย อืมทางในก็ ใหญ่คักขนาด <laughs> ป้าเถอะ เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย เสร็จสมบูรณ์เลยบัดนี้เนาะ ป้าเถอะพี่ หลังเป็นไง ข้างในห้อง นี่ในห้องนอนเราพี่น้องเอ้ย โอ้ใหญ่หิ้งดีเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวจริงเนาะ โอ้ โธ่ เบิ่งข้างนอกอาจจะดูในกล้องอาจจะบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องแต่มาเจอตัวจริงใหญ่ขนาดเลย คัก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 พี่น้องเอ้ย อืม เบิ่ง ล็อก อืม เอาห้องน้ำจะเฮ็ดหม้องนี้เลยนี่เนาะ อ้าพี่น้องเอ้ย เอ้ยแม่นแหละเราจงไว้ เราจงไว้นี่
ตัวนี้หัน
บ่ได้โบกพี่น้องเอ้ย
สิเฮ็ดห้องน้ำ
อืม
เขาสิต่อตัวนี้ออกมาเลยเด้
อื
พัฒนาไปเฮ็ดบนดังไฟบนนั้นก็
ม
ออกมาบ่องเดียวกันเลยื
อ มเฮ็ดห้องน้ำอยู่นี้
โดย
และอนาคตก็คำนั้นก็เฮ็ดเรือนครัวอยู่นี่เลยนะเนาะ
โดยผู้ที่ต่อกันไปเลย
โอ้โอเคโอเคเข้าท่าเข้าท่าพี่น้องเอ้ย
มันจึงมันจึงต่อง่ายต่อตัวนี้ออกไปเลย
อืม แม่นแหละแม่นแหละ ห้องน้ำก็ต้องอ่าอยู่ใกล้เรือนครัว มีเรือนครัวพร้อมพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ซั่นก็ อ่าบ่มีหม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ อ๋อ
เฮ็ดลูกเอาออกไว้
โดยโดย คักพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ยังเหลือแต่ห้องน้ำก็แม่น
สามเหลี่ยมเอาสามเหลี่ยม
ครบเบิดเลยนะบัดนี้เนาะ ป้าเด้อพี่น้องเอ้ย มีทั้งน้ำบาดาลแล้วก็ทั้งที่ทั้งไฟทั้งเรือน พี่น้องเอ้ยห้องน้ำห้องใน
เออ
ป้าเด้อ อืมตอนนี้เราก็ ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะอืม ปลูกหมักบวบหมักอึพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินมีน้ำมีในแล้วก็ สะดวกสบายเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย แดดแห้งมื้อนี้เนาะ <laughs> นี่แหละ เอ้ยหลายจะได้อยู่เฮือนใหม่แล้วบัดนี้ อ่าพี่น้องเอ้ย เรียบ อันนี้ก็หากันแล้วได้นี่เนาะท่านได้เห็นเนาะ
หาก็แล้ว
โอ้
โบกข้างนอกเด้มันเฮาหดน้ำมัน
โดยโดย คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ไอ้หล่ะท่านได้ไปโรงเรียนบ่
ไปแม่ลูกโมงเนาะ
หึ
จักโมงเลยน้อง
สิไปทันบ่
ย่างไปซ้ำอีเลิก
ถ้าไปฮอดระเบ้าก็ได้คำว่าบ่บ่บ่พาบ่ได้เดี๋ยวระเบ้าจะวนลงไปส่งก็ได้ บัดระเบ้าออกไปนี่
กินไปแล้ว ใหญ่สิกินข้าว
กินข้าวอิ่มเบิดแล้วบ่นี่เฮามากวนเวลาไปจัก
อิ่มแล้ว
บ่อ๋อ อันนี้ไม่นี่แหละ กินข้าวกับตำบักหุ่ง <laughs> ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ไอ้ใช้เวลาจักมื้อบุอ้ายเฮ็ดนี่จำได้อยู่บ่
จักจักมื้อบางเทื่อก็จะว่าสองโมงกลางคืน
ปอ
สอง
ยำเลยนะเนาะ
สองพิษ
เอาจะว่า มันบ่แล้วเด้ปูนบ่เบิด
อืม
คืนก็เที่ยงคืน หนึ่งโมงสองโมงเทื่อบางเทื่อก็สิบเอ็ดโมงสิบโมง
โดย โดยโดยโดย
มันก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะ
อ๋อ
แล้วอยากกินข้าวเลยลูกอย่าชื่อพักชื่อมาเออเออ
อืม ได้ซำนี้ก็โอ้สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ แล้วเรียบร้อยเนาะ
นี่ก็ได้นอนน้อยเดียวนี่บ่นอนไข้คืน
อืม <laughs> เป็นไข้แล้วบ่สบายมัน อากาศมันเปลี่ยนเรื่อยเนาะ
เที่ยวเป็นอยู่สี่หามื้อเป็นสี่หามื้อเป็น
อืม
เศร้าแล้วว่าเป็นเป็นเมื่อคืนนี้
อืม มันเป็นอะไรอาการมันขี้ร้อนบ่หรือ
ที่ฮ้อนฮ้อนแห้งเมื่อคืนนี่แห้งนะยัง
ร้อนซื่อ
อื
ฮ้อน
ม โดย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  ปูนก็เบิดเลยเหลือเท่านี้แน่เนาะ
เรือเท่านี้
ปาพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็มีแต่เหลือแต่ห้องน้ำบัดนี้ เฮ็ดห้องน้ำแล้วก็ถือว่าแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ได้มาอยู่มาเช่าแล้วบัดนี้เนาะ อืม มันสิเข้ายามฝนแหละ พอดีเลยวิทย์นี่ก็ ฝนตกมานี่ก็มันจึงบ่รั่ว <laughs> บ่ล่ะอยู่เรือนเก่ารั่วโจกๆบ่
เอาอันนั้นเด้อัดเอา
เอาซิลิโคนอัดบ่อยู่
อื ม ไม่ว่าแล้วมันสังกะสีก็สังกะสีเก่าบ่
สังกะสีเก่าสังกะสีมือสองเขาได้ไปซื้อสังกะสีเก่าเขา
อื ม โดย โดย เอาก็ยังเหลือแต่ ห้องน้ำแหละพี่น้องบัดนี้ใช้เวลาเฮ็ดนี่ก็ได้ได้สองเดือนปลายแล้วเนาะ
อันนี้บ่
แม่น จะเริ่มมาเลยนี่
จักเดือนหยังเริ่มเฮ็ด ลืมแล้ว
เราจำได้ว่าตั้งแต่ เดือน
สองเดือนปลาย
เนาะ
สองเดือนปลายนี่แหละ
เดือนหนึ่งบ่ จำจำบ่ผิดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดประกอกประแกกมาเรื่อยๆเนาะ อ่าจน
หนังงาม
แล้วก็เฮ็ดผู้เดียวอืม
หนังนี้
ก็มีแต่อันน่ะเราสิเอาเงินให้แล้วก็ สั่งเครื่องห้องน้ำมาเลยแหล้วบัดนี้เนาะ อ่า เฮ็ดห้องน้ำเลยก็ได้ อันประมาณจักมื้อเฮ็ดห้องน้ำนี่
น่าบ่แม่น ทิศปลายพู้นแหละไล่ไปเลยทิศปลายประมาณนี้นะ
อืม อืมก็บ่เป็นหยังดอกขอแต่ว่าเรือนแล้วได้อยู่แหละ <laughs> เนาะเออห้องน้ำมันก็จำเป็นอยู่แต่ว่าเราก็ที่ผ่านมาเราก็เนาะ ยังยังยังพออยู่ได้อยู่นะพี่น้องเอ้ย ก็ช้าไวก็ให้เฮ็ดเอาแหละอัน เพราะว่า เราเฮ็ดเองสร้างเองหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็ใครอยู่ดอก ให้หล่ากินข้าวอิ่มแล้ว อืมเอาจักหน่อยจะไปโรงเรียนเดี๋ยวไปนำระบ่าวก็ได้ อืม
สวยแล้วบ่ล่ะอาบน้ำ
<laughs> คือมอมแมมแท้ฮะ <laughs> เอาไปแท้น่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
แม่แม่บอกให้เมียนเผาไก่กินนะ
ไก่มันสะยังสะเข้าแล้ว
เออ
โอ้เป็นได้ไอ้ปลาบัดนี้
อืม
ดีใจอยู่บ่
ดีใจแฮงแล้ว ได้ส่ำนี้
<laughs> เออ
บ่ได้คิดว่าสิได้ปานนี้
เออเนาะ
เลยดีใจแล้ว
โดยเพราะว่าพี่น้องเอ้ยเรามาเห็นเลาใหม่ๆตะกี้ก็ อ่านั่งอยู่หั้นเราก็บ่คิดว่าสิมีเพิ่นช่วยนะ
โดย
เออเราก็
บ่คิดคือกันแล้วว่าจะมีผู้ผู้มาช่วย
เรา เราก็คิดว่าเพิ่นสิช่วย ข้าวช่วยน้ำพอได้กินนี่เนาะตะกี้เนาะเออ
โดย
ก็บ่คิดว่าฝันว่าเพิ่นสิช่วยถึงขนาดนี้นะพี่น้อง
ถ้าเพิ่นบ่ช่วยโอ้ยบ่ได้ดอกหาเงินเบิดปีบ่ได้โดย
อืม บ่ง่ายเนาะหลายปีแล้วว่าเพิ่นสิได้ส่ำนี้
เป็นลูกใหญ่ก็จักสิได้หรือบ่
ลูกบ่คล้องได้แล้ว
<laughs>
เออ บ่ได้แล้ว
คันลูกบ่ใหญ่บ่จักแล้ว
แต่มันใช้เวลาบ่ฮอดปีเนาะ บ่ฮอดบ่ฮอดปีแหละได้ทั้งที่ทั้งเรือนพี่น้อง
โดย
น้ำพร้อมห้องน้ำอีก อ้าเนาะ ถ้าเราหาเงินนี่ก
หาเงินก็หาแต่พอได้กินมื้อก็ได้อยู่มื้อละแสนเฮ็ดเวียกก็แต่ว่ามื้อละแสนก็ไล่ไปใช้รายจ่ายบัดนี้
็ อืม
ไปไล่หักค่าหั้นค่านี้ค่าน้ำมันรถแหน่ค่ากินแหน่ค่าลูกไปโรงเรียนแหน่ค่าพริกปลาแดกแป้งนัวค่าหั้นค่านี้ไล่
บัดพี่อีกเนาะ อืม
บัดบางมื้อเราบัดบ่ได้เฮ็ดบัดนี้
อืมหาผู้เดียว
หาผู้เดียวมันก็ขาดๆเขินๆพอแหน่บ่พอแหน่แหล้ว
หาผู้เดียวบ่เลี้ยง อืมสี่ห้าคน อืม
บางเทื่อบัดได้มาก็ไปจ่ายเพิ่นบางเทื่อหาบ่ทันก็ได้ไปติดหนี้
มันแบบบ่พอ บ่พอสิได้เป็นก้อนเป็นกำสิมาเฮ็ดเรือนไปชานแบบนี้เนาะอืมโดยโดยโดยโอ้
บ่สิได้เป็นก้อน
อันบ่าวเขามาถ่ายโอ้ยบ่ได้แล้วเนี่ยย้อนบ่เตียงแน่
อืม
ย้อนแม่เพิ่นช่วยแน่
โดย โดย
เลย
อืมอย่าคิดว่าถูกซำถูกหวยถูกเลขก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วก็ได้อืมเอาซะเดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่าวสิเอามอบเงินให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ให้อันเราไปซื้ออุปกรณ์มาอันเฮ็ดห้องน้ำต่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่างก็เป็นอ่าเจ้าของเองใครอยู่ดอกจะได้คักจะได้อันนั้นก็เฮ็ดเอาพี่น้องแต่ว่ายอมรับว่าคักพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วเฮ็ดก็โอ้เรียบดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าโอเคอยู่โอ้เรียบร้อยเบิดเนาะอืมเอาบัดนี้เราสิมอบเงินให้เอื้อยปลาเอาเอื้อยปลาอ่าโดยไปไปอันซื้ออุปกรณ์หั้นแหละเนาะไว้เฮ็ดเฮ็ดห้องน้ำบัดนี้
เลย เลย
ก็ฝากให้เอื้อยอันน่ะอวยพรให้เพิ่นก็เงินของแม่มามิคือเก่าหั้นแหละเด้อผู้เดียวเลยที่ช่วยเจ้านี่นะทั้งซื้อที่ทั้งเฮ็ดเรือนนำมันนี่ก็ทุกอย่างแม่นของเพิ่นเบิดเนาะ
เลย
อ่าฝากให้เอื้อยอวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อเอื้อยเด้อ
ขอบอกขอบใจเด้อแม่เอ้ยให้อยู่ดีมีแรงมีสุขภาพแข็งแรงแม่ก็คือว่าแล้วเนาะช่วยลูกหลายอย่างแล้ว
พอเท่านี้แหละ โดย โดย
ทั้งน้ำทั้งดินทั้งเรือนห้องน้ำอีกลูกก็บ่จักแนวอันสิเว้ามีแต่ขอบอกขอบใจมีมีแต่มือนั่นแหละนกขอบใจแม่บ่จักแนวไปเฮ็ดให้แม่อยู่ดีมีแรงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาให้หายเจ็บหายไข้บ่ให้มีโรคมีภัยเด้อแม่เด้อขอให้อยู่ดีมีแรงสาธุ
แม่น โดยโดยเอ้าเอ้ยก็เนาะพี่น้องเอ้ยบัดเพิ่นอันน่ะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นอยู่ต่างประเทศ บัดเพิ่นมาประเทศลาวก็เพราะว่าเพิ่นก็คนอยู่สะหวันนะเขตนี่แหละ
โดย
แล้วเพิ่นก็สิแวะมาดิ้นนำอยู่ดอก
โดยอยากให้เพิ่นมาอยู่อยากยากอยากนกยากเพิ่น
<laughs> เดี๋ยวได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นอยู่ดอกเนาะว่าเพิ่นเป็นไปไดเพิ่นอยู่ต่างประเทศพู้นตอนนี้
โดย
เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาประเทศลาวแล้วเพิ่นได้ให้บ่เตียงพามา
โดย
มาลิ้นมาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะอ่า
โดย
ชีวิตการเป็นอยู่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวได้เห็นเพิ่นอยู่ดอกเนาะ อ่าได้ไว้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นมาก็คักโลดเห็น
โดย
อ่าเพิ่นมาตัวจริง <laughs> เอาซะเดี๋ยวเราขอตัวเมื่อก่อนบัดนี้เนาะ
โดยบ่
อ่าสิพาพาอีหล่า
ขอบคุณ
อ่าไปส่งโรงเรียนพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นบ่ทันเข้าโรงเรียนเนาะบ่มีรถไป เพิ่นสิออกพร้อมกันกับบ่าวเตียงเนาะ
ใหญ่บ่เตียงละลายเด้อมีสุขภาพแข็งแรงบ่
อ่ะโดยอ่ะจั่งใดก็
เตียงเด้อ
เตียงก็ได้
โดยโดย
เดินทางปลอดภัย
<laughs> ดีใจนำเนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้เรียบร้อยแล้ว อ่ายังเหลือแต่ห้องน้ำบัดนี้เนาะอ่าก็ค่อยเฮ็ดค่อยนั่นไปหั้นแหละเพราะว่าก็ ห้องน้ำก็พี่น้องเอ้ยก็คือว่า เราค่อยเฮ็ดไปเพราะว่าอย่างน้อยก็เรือนนี่แหละมันแล้วแหละสำคัญอ่าบัดเวลาฝนตกฝนดินก็พอได้ปบมาได้ซนมาอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าก็มีแต่ อ่าสิมาอยู่เลยบ่หรือขึ้นขึ้นก่อนบ่หรือจั่งใดอยู่บ้านนี่
ขึ้นขึ้นก่อนแหล้ว
เออแม่นๆๆ
ขึ้นก็ยังยังสิหาเงินอยู่แหล้วยังบ่มีเงิน
อื
เวลาขึ้นยังบ่ได้เงิน
ม
ขึ้นหาเงิน
เพราะว่าสิหาเงินอันนั้นอีกเด้เนาะ
โดยเฮ็ดดิน
หาเงินอันซื้อเครื่องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
ซื้อเครื่องคบเครื่องกินซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะให้หมู่กิน
แบบ โดยเฮาขึ้นก็สิบ่เปลืองปานใดเพราะว่าเฮาเฮาเชื่อพระเยซูเด้เฮาเชื่อพระเจ้า
อื มโดย
เฮาถือศาสนาพระเยซูโดย
ก็บ่ได้เปลืองปานใดบ่แต่เก่า อืมพี่น้องเอ้ย
ก็ก็ได้ซื้อคือกันนั่นแหละเป็นได้อยู่ได้กินหั้นแหละเป็นน้ำหวานน้ำหวาน
อืมซื้อเป็ดซื้อหมูซื้อไก่หั้นแหละเนาะของคบของกินหั้นแหละ
โดย
อืมโดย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 
เขาก็จัดตามมัน ตามประเพณีของเขาอะนะแบบศาสนาเขาอะนะพระเยซู
อื ม โดยพระเยซูพี่น้องเอ้ย
โดย
ศาสนาเรานับถือกันเนาะ อ่ายังเหลือแต่เรื่องแนวคบแนวกินแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะขึ้นเรือนแต่ว่าบ่มีเงินซื้อแนวคบแนวกินหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย แบบทำแล้วมันก็คือว่านั่นแล้วแล้วสำนี้ค่ะมันก็ขึ้นได้
อืมแม่นแม่นก็เบิดเท่านี้แหล้ว
เพราะแต่ว่าเราบ่มีเงิน จะขึ้นนั่นแหละให้ผัวไปหาก่อนว่า
อืม โดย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 
บัดไปหาบัดอยากอยากเฮ็ดห้องน้ำนี่แหละบัดนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ
แม่น แม่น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  อ่า
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
โดยกลับก่อนเด้ออ้ายเด้อ อ่าอยู่ดีมีแฮงโดยโดยโดย <laughs> ไปพาไปส่งอีหล่าก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัว
ยาเพิ่นสิให้ลูก
เดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ย ทั้งแม่มามีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ้าโธ่
หิงพอแหละบ่ทันกินยาซ้ำเด้อนี่
บ้านหลังใหญ่หลังโตขนาดพี่น้องเอ้ย จนสำเร็จเสร็จสิ้น เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็โอ้โธ่
เอายาให้น้องกินได้ไหม
เหลือแต่ห้องน้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็เรียบร้อยแล้วโบกเรียบร้อยพี่น้องเฮือนเราก็เนาะ
มื้อแดงก็ได้มื้อวานมื้อเช้า
ต้องขอขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆเด้อที่ได้สดได้ซอยพี่น้องเอ้ยทางเอ้ยป่าเราจนฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปแม่ลูกไปแม่
แล้วก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เรื่องให้มัดผมให้
ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ
บอกให้มัดผมให้น้อง
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนเนาะ เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าสุดๆเนาะพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็จักสิว่าจั่งใด ถือว่าหาใช้บ่ได้แล้วนะพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่เพิ่นก็ดีสุดแรงนี่ดอเนาะ ซอยจนว่าทั้งที่ทั้งเรือนทั้งน้ำทั้งไฟทั้งห้องนงห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ครบเซต ป๊า
ไปเปลี่ยนทำไมเนี่ยลูกเสือเนี่ยไปลูกไป
ดซึ่งเราบอกเองว่าเราไปหาเองนี่ ห้าปีสิบปียังบ่ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ค่ะเสือเธอนะคะ
อ้าวก็ถ้ามาเบิ่งมาชมนำกันบัดขึ้นเรือนขึ้นศาลเลาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังบ่มีเงินเนาะซื้อ
เห็นไหมกินยาแล้ว
ในความในกินให้หมู่ให้พวกกินหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อจัดงานหั้นแหละเนาะเราก็ขอเวลา ให้ผัวเราหาเงินหาคำก่อนเราว่าพี่น้องเอ้ย
เออยาซะ
แต่ก็ได้เงินได้คำแล้วก็จึงสิซื้อเนาะ อ่าในความในกินมาขึ้นเรือนเลาพี่น้องเอ้ย ก็ถ้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นเรือนขึ้นศาลเลาพี่น้องเอ้ย อ่า ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ไปล่ะไป ได้พาอีหล่าไป
ไปไหมลูกไปไหม
ส่งโรงเรียนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเอาไม้เอาไม้หายแบบนี้
อ่า แล้วก็ สิไปโรงเรียน รอบบ่ายพี่น้องเอ้ย พักเที่ยงเนาะ อ่าเราบ่มีรถไปบ่เตียงสิออกผ่านทางนั้นพอดี อ่าก็เลยสิเอาน้องเพิ่น ไปส่งโรงเรียนแล้วบ่เตียงก็สิไปเวียกต่อ เนาะพี่น้อง ไปขึ้นละ พาวเดี๋ยวบ่ทันโรงเรียน พี่น้องเอ้ย โอเค มากับบ่จันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ไปดีไปพี่น้อง
<laughs> เพิ่นนั่งถ่าอยู่รถอ่ะถือกล้องให้แหน่บ่จ๊ะ
เลย
ไปส่งน้องน้องเรียนกันพี่น้องเอ้ย
อืม กำลังแดดกำลังร้อนเนาะ
อืมกำลังเข้าโรงเรียนรอบบ่าย โอเค พี่น้องเฮือนก็บ่ใกล้บ่ไกลจากทางใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปทางนี้ล่ะไปพี่บ่ ขึ้นพี่บ่ อ่า โอเค นี่แหละพี่น้องเนาะเฮือนเราอยู่กะ ถ้าลงมาจากอันน่ะเซโนกะสิอยู่ขวามือพี่น้อง ถ้าขึ้นมาจากสะหวันนะเขตกะสิอยู่ซ้ายมือเนาะ เฮือนอันน่ะน้องละเพิ่น พอย่างไปบ่ล่ะแต่ละมื้อ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
หาก็ย่างมื้อเช้านี้กินรถมันแตกวัน
จริงอ๋อ โอ้ย่างไปพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดเนาะ
โดย
ก็ไกลเติบอยู่ <laughs> แดดก็แดดพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ เห็นบ่ล่ะ
โดย
อืม ฟับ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  โอเคพี่น้อง ฮอดแล้วโรงเรียนเนาะ
โดยจอดนี่ก็ได้บ่
อืม
เดี๋ยวน้องสิให้ไปส่ง
โรงเรียนบ้านหนองโกมพี่น้องเอ้ย ไป ไปลงไปโรงเรียน
โดยขอบใจเด้อ
อ่าโดยโดยเดี๋ยวอันดาบ่าวเอาเงินให้ไปเข้าไปซื้อขนมกินก่อน อยู่โรงเรียนพู้ เอาไปแบ่งกันกับน้องเด้อ
โดย
แบ่งกันเด้อล่ะเด้ออ่าไปซื้อขนมกิน ไปเดี๋ยวบ่ทันเข้าโรงเรียน เข้าห้อง โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงก็ มาส่งแล้วห้องโรงเรียนแหละพี่น้องเอ้ย โรงเรียน อ่าบ้านหนองโกมเนาะพี่น้องเอ้ย แขวงสะหวันนะเขตโรงเรียนประถมนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อยู่ริมทางพี่น้องเอ้ยเนาะ ริมทางดำหรือว่าริมอันน่ะถนนใหญ่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ เนาะ ส่งแล้วของเรียนเรียบร้อยบ่เตียงก็สิขอเดิน อ่าทางไปต่อไป เวียกไปงานต่อแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าบ่เตียงก็สิขออนุญาตพี่น้องเอ้ย จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็ สิขอเดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็